แล้วไม้ไม่หลุดวูบหล่นลงไปอันตรายข้างล่างโดนคนโดนอะไรสิ่งของ ไม้ตรงนี้สูงขึ้นไปแบบนี้รอบอยู่ฝั่งนี้ถ้าเราไปมัดต่ำนี่มัดตรงนี้ใช่ไหมไม้ฟาดหล่นลงไปเพิ่มแรงให้เยอะกว่าเดิมเราควรมัดสูง เมื่อขาดปุ๊บมันจะได้ดึงกลับมาห้อยท่าตรงแต่ถ้ากลัวไม้รูดเราก็บากนิดนึงแบบนี้สมมติถ้าเป็นไม้ใหญ่นะนี่คือ จะสาธิตจากไม้เตี้ยให้ดูเพราะเวลาผมอยู่สูงๆไม่มีคนถ่ายให้ดู ให้เชือกมันเข้าร่อง ลงแบบนุ่มๆทุกชิ้นน่ะ คือไม่มีกระแทกไม่มีอะไรเราบังคับได้หมด ให้คนเชือกเป็นคนบังคับเลยแค่เราตัดสวยก็พอ